อย่าเสียเวลาซื้อใจคนเห็นแก่ได้ ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอค่ะ วันหนึ่งนะคะเราจะเข้าใจว่าการจะให้อะไรใครต้องรู้จักเลือกใจดีก็ต้องใจดีให้ถูกที่ถูกคนอย่ายอมเป็นคนที่ซื่อบื้อที่ใครจะหว่านล้อมอะไรก็เชื่อจนกลายเป็นเขามองว่าเราโง่ คนเห็นแก่ตัวจะมองไม่เห็นความเสียสละของใครเลยแต่สิ่งน้อยนิดที่เขาทำกลับมองว่ามันโคตรยิ่งใหญ่เพราะได้รับจนเคยตัวเลยคาดหวังที่จะไม่รู้จักพอ จนสุดท้ายนะคะกลายเป็นหน้าที่เราต้องเป็นคนให้ตลอดเวลา ให้น้อยลงก็โดนนินทาว่าใจแคบ เลิกให้ก็กลายเป็นคนใจดำเรานะคะควรมีลิมิตตั้งแต่เริ่มต้นต้องขีดเส้นความสัมพันธ์ไว้เลยค่ะรักษาระยะห่างเว้นช่องว่างให้เป็นและที่สำคัญนะคะเราต้องสบายใจในการที่เราจะคบหรือไม่คบใคร อย่าให้มากไปจนโดนล้ำเส้นไม่อ่อนแอจนดูเหมือนเป็นคนขี้ขลาดขี้กลัวคบได้ก็คบถ้าคนไหนคบและมีแต่เสียก็ควรแยกย้ายนะคะคิดจะซื้อใจคนเห็นแก่ได้ด้วยการให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอดังนั้นจะดีกับใครเลือกให้ถูกที่เลือกให้ถูกคนแล้วคุณจะไม่เจ็บไม่จนอีกต่อไปค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ